ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ฟอร์ด แอปเปิ้ล ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่อง ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองนะวันนี้ก็อยู่ที่โชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์ครับโชว์รูม Ford ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นทีมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วยนะครับวันนี้ผมมีรถหนึ่งรุ่นที่จะรีวิวให้พี่เพจได้ดูกันนะครับกับรุ่น Stormtrak ขับสี่ราคารถ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับสีดำแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับคันนี้แต่งอะไรกับลูกค้าบ้าง detail รายละเอียดภายนอกภายในของตัวรถเนี่ยผมแต่งอะไรกับลูกค้าบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาดูกันเลยว่าแต่งอะไรบ้างนะครับ ด้านหน้าเราใส่เป็นกันชนหน้าของ Raptor นะครับเป็นเรียกว่าเป็นกันชนหน้า Raptor วี หก นะอ่าแบบนี้เลยนะครับก็เอามาใส่กับตัว Stormtrak ของเรานะครับ ใส่ได้ตั้งแต่ตัวที่เป็น เอ็กซ์ Plus เอ็กซ์ ที นะครับ Sport Wildtrak Stormtrak เลยนะครับนี่เป็นทรงหน้า Raptor หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับแล้วรุ่น Stormtrak เนี่ยเขาจะมีกล้องรอบคันให้นะครับแล้วก็มาใส่กับกระจังหน้า Raptor วี หก ที่เรามีการทำกันชนหน้าใหม่ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่มีกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันให้เลยมีไฟสามจุดตรงกระจังหน้าให้ด้วยนะครับก็มาพร้อมกับกระจังหน้า หล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับคำว่า Ford เนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยทั้งกระจังหน้าของตัว Raptor นะครับคันนี้เขาแต่งเป็นกันชนหน้า Raptor นะครับ กันชนด้านล่างนะครับก็เป็นทรงของ Raptor วี หก นะครับก็สวยๆแบบนี้ทำเป็นสีดำด้านตัดกับสีบรอนซ์กันแบบนี้นะครับก็สวยๆเท่ๆแบบนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีหกจุดเลยสำหรับตัว Stormtrak ขับสี่ของเรานะครับแล้วก็มีกล่องจับสัญญาณเรดาร์ในการที่ลูกค้าเนี่ยเปิดระบบ Adaptive Cruise Control บนพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับเปิดให้รถมันวิ่งโดยอัตโนมัติจับรถกับคันหน้ารถคันหน้าเขาหยุดรถเราก็หยุดตามนะครับรถคันหน้าออกตัวรถเราก็ออกตัวตามนะเป็นระบบเซ็นเซอร์เรดาร์ ที่มีมาเฉพาะตัวที่เป็นตัว Wildtrak ขับสี่นะครับแล้วก็ Stormtrak ขับสอง Stormtrak ขับสี่นะครับมีทุกรุ่นที่เป็นตัวท็อปของ Next Gen Ford ของเรานะครับนี่ตัวท็อปเลยนะตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์เรดาร์นะครับแล้วก็ด้านล่างของตัวกันชนของ Raptor เขาเนี่ยเขาจะมีตัว ห่วงลากสองข้างซ้ายขวาของรุ่น Stormtrak ที่มาจากโรงงานเดิมนะครับนี่มาจากของเดิมจากโรงงานนี่เราก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับเป็นห่วงหูลากนะอันนี้ครับลากจูงได้เลยนะครับนี่ติดยึดกับแคสซีรถแข็งแรงทนทานลูกค้าใช้งานได้จริงนะครับนี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีการกระแทกด้านล่างให้ด้วยเป็นพลาสติกสีดำครับที่มาพร้อมกับตัวรถเลยแบบนี้นะครับก็เวลาเราขับทางออฟโรดเนี่ย ก็จะมีเศษดินเศษหินของแข็งเนี่ยอาจจะกระทบเครื่องยนต์ให้เกิดความเสียหายนะครับแล้วก็มีแผ่น กระแทกเป็นพลาสติกสีดำนะแบบนี้นะครับกันกระแทกไว้นะครับไม่ให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายนะครับแต่ลูกค้าเนี่ยสามารถอัปเกรดเป็นกันแคร้งที่มันเป็นเหล็กของ Hamer ได้เป็นสีแดงๆนะครับเราก็สามารถ เปลี่ยนเป็นให้มันกันแคร้งสีแดงเป็นเป็นเหล็กหน่อยให้มันมีความแข็งแรงนะครับแต่นี้ก็เป็นพลาสติกสีดำก็ถือว่าใช้งานได้นะครับแข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะครับนี่ กันกระแทกเครื่องยนต์ให้เกิดความเสียหายนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ของเราเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะมีหม้อน้ำคอมแอร์ต่างๆที่เป็นส่วนสำคัญของเครื่องยนต์นะครับก็ถ้าโดนกระแทกขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับก็ติดไว้นะครับติดไว้ ด้านบนนะครับไฟหน้าของเราเนี่ยเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี ก็คือเป็นไฟอัจฉริยะของ Ford เขาเลยนะครับนี่มีไฟสีแคลมเป็นรูปตัว C นะเป็นไฟ Daytime Running Light ไฟวิ่งกลางวันนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวสีส้มอยู่ตรงไฟหน้าด้วยนะครับไฟ Matrix แอล อี ดี เนี่ยเขาจะมีไฟสูงไฟต่ำนี่แบบนี้นะครับเวลาเราขับกลางคืน ที่มันไม่มีแสงไฟหน้าเขาจะยิงไปด้านข้างซ้ายขวาเป็นแบบไฟสูงอัตโนมัติเลยนะครับแล้วพอรถขับสวนมาลำแสงไฟเขาจะปรับรถแบบอัตโนมัตินะครับก็เรียกว่าเป็นไฟอัจฉริยะโดยที่เราไม่ต้องมาคอยเปิดปิดแบบ manual แล้วนะครับนี่เป็นแบบ auto เลยนะครับ แล้วก็เป็น performance ของ แอล อี ดี ด้วยมีเฉพาะ Ford เท่านั้นนะที่เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ ครอบไฟหน้าให้ด้วยนะครับเป็นคำว่า Ranger ตรงรุ่นเลยก็บอกว่า ตัวครอบไฟหน้าเนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่ตัวที่เป็น เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล ที Sport Wildtrak Stormtrak Raptor ก็ใส่ได้นะครับแบบนี้ก็ Accessory เสริมต่างๆเนี่ยเราก็ใส่รอบคันให้กับลูกค้าสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ด้านบนฝากระโปรงนะครับ ด้านบนฝากระโปรงนะครับก็มีคำว่า Ranger เป็นอะคริลิกสีดำแบบนี้เป็นสีดำด้านสวยๆแบบนี้เลยนะครับเราติดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ ฝากระโปรงก็เป็นแบบเรียกว่าเป็นแบบ aerodynamic เส้นขอบมุมตัดเราทำมาเพื่อที่จะให้รถเนี่ยมันวิ่งกับลมเนี่ยการปะทะลมเนี่ยก็ทำให้รถวิ่งได้นิ่งขึ้นนะครับเป็นเป็นแบบเส้นขอบมุมตัดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้มีไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามนะยังใช้งานได้ด้วยนะครับก็เป็นแบบ aerodynamic นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องยนต์ของตัว Stormtrak ขับสี่ของเราเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะเหมือนกับตัว Wildtrak หรือว่าตัว Raptor มากแค่ไหนแล้วเรามาดูกันนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบแถวเรียงแรงม้าสองร้อยสิบแรงบิดห้าร้อยนิวตันเมตรนะเป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ แต่มีเทอร์โบสองลูกเทอร์โบสองลูกเนี่ยก็จะเป็นเทอร์โบที่เรียกว่ามีตัวเทอร์โบลูกเล็กลูกใหญ่นะครับคอยช่วยกันประสานงานกับเครื่องยนต์ทำให้รอบของเครื่องยนต์เนี่ยสามารถวิ่งได้สุดสองร้อยสิบแรงม้าเลยนะครับแรงบิดห้าร้อยเลยนะครับก็เทอร์โบลูกเล็กก็คือแรงต้นลูกใหญ่ก็คือแรงปลายในการช่วยของตัวแรงต้นไปแรงปลายได้นะครับ ฝั่งซ้ายคือของเหลวนะครับน้ำยาหล่อเย็นน้ำยาฉีดกระจกน้ำมันเบรกน้ำมันเบรกของเราเนี่ยเป็นแบบหม้อลมเบรกแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ electronic brake booster นะครับที่ที่จะไม่ใช้เป็นหม้อลมเบรกแต่ใช้เป็นแบบเบรกไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็มีเฉพาะตัวที่เป็นตัวท็อปนะ Wildtrak ขับสี่ Stormtrak ขับสอง Stormtrak ขับสี่ Raptor ทุกรุ่นเลยจะเป็นหม้อลมเบรกแบบไฟฟ้านะครับอนาคตเนี่ยกระบะเนี่ยอาจจะมีมาขายในไทยนะเรียกว่าเป็นกระบะไฟฟ้านะครับก็ Ford เนี่ยเขาวางรากฐานไว้แล้วว่า ทุกส่วนของตัว Next Gen ของเราเนี่ยอนาคตอาจจะเป็นการใช้งานรองรับเครื่องยนต์ที่เป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ของเราเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เป็นเครื่องยนต์บล็อกเล็กนะครับบล็อกเล็กเนี่ยก็จะมีเทอร์โบสองลูกเป็น bi-turbo นะครับการวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะครับก็จะต้องมีแผ่นโฟมครอบเครื่องมีมาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปเลยนะครับนี่ แผ่นโฟมเนี่ยก็จะมีไว้เวลาเราลดการสั่นของเครื่องยนต์ลดเสียง แล้วก็ลดการรั่วซึมของน้ำยาของเหลวเช่นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ตัวนี้นะครับแล้วก็ติดมาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะเนี่ยตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปมีแผ่นโฟมให้แล้วครับตามตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ของตัว Next Gen ของเรานะครับ รีเลย์นะครับนี่พัดลมไฟฟ้านะครับหรือหม้อน้ำไฟฟ้าของเราแปดร้อยวัตต์นะครับเป็นเรียกว่าเป็นพัดลมไฟฟ้าที่มีตัวรีเลย์คอยวัดอุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับเรียกว่าเครื่องยนต์เนี่ยส่วนสำคัญของตัวเครื่องยนต์เนี่ยหัวใจสำคัญก็เลยก็คือพัดลมไฟฟ้าตัวนี้นะครับก็วัดความร้อนได้ทั้งเครื่องยนต์น้ำมันเครื่องยนต์นะครับน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องต่างๆนะครับพัดลมไฟฟ้าเนี่ยถือมีส่วนสำคัญในการวัดความร้อนหรือระบายความร้อนของตัวพัดลมไฟฟ้าแปดร้อยวัตต์เลยนะครับเป็นพัดลมตัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ท่ออินเตอร์เรามีการออกแบบใหม่นะครับให้มีความยืดหยุ่นมีความแข็งแรงนะครับมีการรัดของตัวท่อเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับมีการออกแบบใหม่ของตัว Next Gen ของเรานะครับให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมั่นใจได้เลยว่าท่ออินเตอร์ของเราเนี่ยมีอายุการใช้งานได้ยาวนานนะครับแล้วก็ไดชาร์จหรือ alternator ตัวนี้นะครับก็จับคู่กับแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ เอ จี เอ็ม สิบสองโวลต์ แปดสิบแอมป์เลยนะครับเรียกแบตเตอรี่ลูกใหญ่ ที่เหมาะกับรถที่เรียกว่าเน้นการออฟโรดนะครับมีการเอียงมีการขับออฟโรดเนี่ยน้ำกลั่นของตัวแบตเตอรี่จะไม่มีการรั่วซึมเพราะว่าเรามีการซีลการรั่วซึมของน้ำกลั่นต่างๆเรียกว่าลูกค้าสามารถใช้งานได้หลากหลายเลยนะตัวนี้ขับทางออฟโรดก็ได้ขับทางเรียบก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญการจ่ายไฟภายในห้องโดยสารของตัวแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่การจ่ายไฟเนี่ยเขาจะเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับลูกค้าก็สามารถชาร์จแบตมือถือชาร์จแบตโน้ตบุ๊กต่างๆภายในรถยนต์ได้นะไฟไม่กระชากนั่นเองนะครับ กล่องฟิวส์ติดกับแบตนะครับตัวนี้แล้วก็ท่อน้ำยาเราก็เดินใหม่ด้วย ท่อน้ำยาเนี่ยเราสังเกตก็คือท่อน้ำยาเนี่ยเขาจะตีออกจากเครื่องยนต์ไม่ให้เครื่องยนต์เนี่ยมาทำให้แอร์เนี่ยไม่เย็นนะครับท่อน้ำยาเนี่ยเขา ตีห่างหมดเลยทำให้เวลาลูกค้าเปิดใช้งานแอร์เนี่ยแอร์มันจะเย็นขึ้นแล้วก็แอร์เย็น จัดด้วยแล้วก็เย็นไวด้วยนะครับก็เรียกว่า อยู่ห่างกันสักพักหนึ่งสำหรับตัวเครื่องแล้วก็ท่อน้ำยานั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบของตัว Ford Next Gen ของเราแล้วนะสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi Turbo Stormtrak ขับสี่ของเรานะครับ ด้านข้างของเราเป็นชุดแต่ง Raptor นะครับมาพร้อมกับซุ้มล้อที่เป็นแบบสี่นิ้วสีดำด้านแบบนี้นะครับ กันชนหน้า Raptor แบบนี้นะครับซุ้มล้อ Raptor สวยๆเลยนะครับคันนี้ไม่ได้ยกครับช่วงล่างเราใช้เป็นช่วงล่างเดิมนะครับช่วงล่างเดิมของเราเนี่ยมันดีอยู่แล้วสำหรับตัว Stormtrak ครับสี่โช้คเป็นแบบโช้ค monotube ทำงานระบบน้ำมันกึ่งแก๊สนะครับก็ทำให้ความนุ่มของตัวรถเนี่ยมันมีมากกว่าตัวกระบะทั่วไปนะครับปีกนกคู่อิสระบนล่างนะครับมีทั้งคู่หน้าเลยนะครับมีบนล่างนะครับช่วยให้เวลาลูกค้าขับความเร็วเข้าโค้งเนี่ยรถมันจะไม่มีการโยกมีการเอียงต่างๆนะครับช่วงล่างมันจะ smooth ได้ดีขึ้นเพราะว่าเรามีปีกนกสองชั้นเลยนะครับลดการเอียงลดการโยกของรถได้ดีเลยนะครับและคันนี้เราเปลี่ยนแม็กด้วยนะครับแม็กยางเราเปลี่ยนใหม่ยางเราเป็นของ Toyo Tires Open Country อาร์ ที สองเจ็ดห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ เลยนะครับเป็นยางก็เรียกว่าเป็นยางโตโยเกรดนุ่มเงียบลูกค้าสามารถวิ่งทางเรียบก็ได้ออฟโรดก็ได้นะครับออฟโรดเนี่ยก็จะตะเกียกตะกายปีนป่ายเส้นทางที่เป็นออฟโรดดีๆและทางเรียบเนี่ยก็จะได้ความนุ่มความเงียบเข้ามาด้วยนะสำหรับตัวยางโตโยขอบยี่สิบของเราอันนี้นะครับจับคู่กับ Mac Oasis นะครับ Mac Oasis เนี่ย ก็จะเป็นรุ่น วี แอล เอฟ Performing นะครับเป็น เอส ศูนย์ เก้า เป็นแม็กของ Oasis นะครับเป็นลายก้าน Y แบบนี้สีดำด้านแบบนี้เลยนะครับแม็กก็ขอบยี่สิบสีดำด้านแบบนี้จับคู่กับยางโตโย Open Country อาร์ ที ขอบยี่สิบสวยๆแบบนี้เลยนะครับเรียกว่าลงตัวสำหรับชุดแต่ง Raptor พร้อมกับแม็กยางขอบยี่สิบสวยๆเลยนะครับ ระบบดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็ดิสเบรกคู่หลังดิสเบรกสี่ล้อนะครับดิสเบรกสี่ล้อเนี่ยจะมีไว้เพื่ออะไร เพื่อที่จะเวลาลูกค้าเปิดระบบ Adaptive Cruise Control บนพวงมาลัยนะครับการเบรกของรถเนี่ยเบรกสี่ล้อ มันจะเป็นการกระจายแรงเบรกทั้งสี่ล้อแต่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเบรกได้มั่นใจมากยิ่งขึ้น มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกว่าระยะการเบรกของรถเนี่ยมันสั้นลงจากตัวที่เป็นดิสเบรกแค่คู่หน้านะครับก็เรียกว่าดิสเบรกสี่ล้อยังไงก็ดีกว่าดิสเบรกสองล้ออยู่แล้วนะครับก็ถือว่าปลอดภัยของตัว Stormtrak ขับสี่ของเราเนี่ยถือว่าลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับป้องกันล้อล็อก อี บี ดี การกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ อี เอส พี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถ มี อาร์ โอ เอ็ม การพลิกคว่ำให้ลูกค้าแล้วก็ เอช แอล เอ Hill Run Assist นะครับรถออกตัวบนทางลาดชันแล้วก็มีระบบ Diff Lock เฟืองท้ายไฟฟ้าเข้ามาช่วยสำหรับตัว Stormtrak ขับสี่นั่นเองนะครับกรณีถ้าลูกค้าขับทางออฟโรดที่เป็นหลุมเป็นบ่อ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าจะทำงานโดยอัตโนมัติทำให้ล้อหลังหมุนเท่ากันทำให้ลูกค้าสามารถตะเกียกตะกายเส้นทางที่เป็นออฟโรดได้นะครับก็ถือว่า ขับแบบออฟโรดได้ทางเรียบก็ได้ด้วยนะครับระบบปลอดภัยถือว่าครบครันสำหรับตัว Stormtrak ขับสี่ของเราคันนี้นั่นเองนะครับ ด้านข้างนะครับของเราก็จะมีอะคริลิกเป็นคำว่า Stormtrak เป็นสีแดง แล้วก็ตัดกับสีดำสวยๆแบบนี้เลยตามแบบฉบับของรถ Stormtrak ขับสี่ของเรานะครับ กระจกมองข้างซ้ายขวานะครับก็เป็นสีส้มตามไฟเลี้ยวนี้เลยนะครับด้านซ้ายด้านขวาเป็นสีส้มนะครับแล้วก็ครอบด้วยสีดำเงาตามสีตัวรถเลยนะครับกับตัวกระจกข้างซ้ายขวา มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้านข้างนะครับแล้วก็มีไฟส่องเท้ากรณีถ้าลูกค้าเปิดประตูรถกลางคืนเนี่ย เราเปิดตอนกลางคืนที่มันไม่มีแสงไฟส่องเท้าสามารถเป็นแสงสว่างให้ลูกค้าสามารถเปิดประตูรถกลางคืนได้นะครับก็เรียกว่าเห็นเส้นทางที่เราเปิดประตูรถเวลากลางคืนนั่นเองนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ blind spot เวลาลูกค้าขับรถอยู่มีรถมาด้านข้างซ้ายขวานะครับก็จะมีเซ็นเซอร์กระพริบสีส้มตรงกระจกมองข้างซ้ายขวาเรียกว่าเราสามารถเห็นรถมาทางด้านข้างได้ทั้งซ้ายและก็ขวานั่นเองนะครับถือว่าระบบปลอดภัยครบครันเลยสำหรับตัว Stormtrak ขับสี่ของเรานะครับและที่สำคัญตัว Stormtrak ขับสี่เรามีสติ๊กเกอร์เป็นลาย hydrographic แบบนี้นะครับ เรียกว่าเป็นสติ๊กเกอร์ที่มาจากโรงงานนะครับถือว่าสวยงามแบบนี้เลยนะครับติดด้านข้างกับรถลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับกุญแจของเราเป็นแบบ Smart Keyless นะครับ Smart Keyless ดียังไงนะครับเราสามารถดึงสลักออกมาได้ปุ๊บ แล้วก็มาล็อกประตูแบบ manual ถ่านเราหมดหรือแบตเราหมดแล้วก็เอาสลักเนี่ยมาล็อกแบบ manual หรือแบบตัวนี้ได้นะครับปลดล็อกรถล็อกรถแบบ manual ได้นะครับหรือกรณีถ้าเรา จะล็อกรถหรือปลดล็อกรถเราแค่ล้วงมือเปิดประตู รถก็จะล็อกโดยอัตโนมัติแล้วก็ปลดล็อกโดยอัตโนมัติเรียกว่าเป็นแบบ Smart Keyless กุญแจของเราเลยนะครับแล้วกรณีถ้าเรามีเด็กอยู่ในรถเรากลัวเด็กเขาว่าเปิดประตูเล่นไปเราขับขี่อยู่เราก็สามารถดึงสลักกุญแจออกมาได้แบบนี้นะครับแล้วก็มาล็อกเด็กตรงฝั่งประตูผู้โดยสารคนนั่งนะครับ ของเราจะมีรูปเด็กอยู่นะครับฝั่งนี้ เราเห็นรูปเด็กเลยนะครับเราก็จะเอากุญแจเนี่ยมาล็อกบิดแบบ manual คือเป็นการล็อกเด็ก ที่จะไม่ให้เด็กเข้ามาเปิดประตูเล่นเวลาเราขับขี่อยู่นะครับเราบิดเป็นรูปแนวนอนแบบนี้นะครับประตูก็จะล็อกโดยอัตโนมัติหรือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ Ford เนี่ยเขามีมาตั้งแต่ตัวที่เป็น gen ก่อนหรือ ที หก เดิมนะครับก็เป็นการล็อกเด็กแบบอัตโนมัติเลยหรือกรณีถ้าเราขับรถเกิดอุบัติเหตุรถตกน้ำเราสามารถเปิดประตูออกมาได้นะครับ เพราะ Ford รถของเราเนี่ยคือกรณีถ้าเราขับรถอยู่กุญแจ หรือประตูเนี่ยยังเปิดได้ภายในนะครับคนนอกไม่สามารถเปิดได้นะครับก็เรียกว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ Ford เนี่ยเขามีมาแล้วนะครับคือว่า สามารถช่วยกับผู้โดยสารคนขับเนี่ยกรณีที่เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ทีนี้เบ้ารองมือเราติดให้นะครับกันรอยเวลาลูกค้าเปิดประตูรถเนี่ยก็จะกันรอยกันสีให้รถเราเป็นรอยนะครับกันสาดติดเพิ่มเติมครับแล้วก็ราวหลังคาของตัว Stormtrak เนี่ยเขาจะก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นรูปแบบรูปทรงของ Stormtrak เขาเลยนะครับลูกค้าก็สามารถวางของได้นะ ใส่สัมภาระเวลาเราไปแคมปิ้งปิกนิกท่องเที่ยวเดินป่านะครับสามารถใช้ราวหลังคาเนี่ยมารัดของได้นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับด้านท้ายของเราเนี่ย sport bar ของรุ่น Stormtrak เนี่ยเขาจะไม่เหมือนกับตัว Wildtrak นะครับ การใช้งานครับเราบีบสักพักหนึ่งอ่าแล้วเราก็เลื่อนแบบห้าระดับเลยนะครับลูกค้าสามารถปรับ ของตัว sport bar เนี่ยได้ห้าระดับนะครับในการเลื่อนถึงห้าระดับเลยนะครับพอเราใช้งานเสร็จปุ๊บเราก็กดบีบแป๊บหนึ่งนะครับเราก็เลื่อนกลับเป็นการใช้งานได้ง่ายนะครับลูกค้าสามารถใช้งานได้นะครับ sport bar แบบนี้มีไว้เพื่ออะไรเพื่อไว้เวลาลูกค้าขนของที่มันมีลักษณะยาวนะครับลูกค้าก็สามารถพาดจากราวหลังคามาที่ sport bar ได้เขาจะมีตัวเขี้ยวตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถดึงเขี้ยวออกมาแล้วก็มารัด มารัดของได้นะครับถือว่าเป็นการใช้งานที่หลากหลายนะสำหรับตัว Stormtrak ขับสี่ของเรานะครับมีตั้งแต่ตัวขับสองเลยขับสี่เลยนะครับ ด้านท้ายก็เป็นดิสเบรก สี่ล้อนะครับก็คือเป็นทั้งเบรกหน้าแล้วก็เบรกท้าย เป็นการกระจายแรงเบรกของเบรกทั้งสี่ล้อในการเบรกของรถให้ลูกค้ามีความปลอดภัยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แคสซีชิ้นเดียวนะครับด้านท้ายแคสซีชิ้นเดียวไร้รอยต่อนะครับแล้วก็เป็นโช้คแบบ monotube ด้วยนะครับมีมีหรือว่ามีระบบน้ำมันกึ่งแก๊สในการใช้งานนะครับ มียางกันกระแทกของแหนบให้ด้วยกรณีถ้าลูกค้าบรรทุกของท้ายกดเนี่ยยางจะไป save แหนบไม่ให้แหนบมันเกิดความเสียหายหรือลดการกระแทกของแหนบได้นะครับ แล้วก็มีเหล็กเชื่อมแคสซีฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้วยนะครับเพื่อจะให้ลูกค้าในเวลาใช้งานไปนานๆบรรทุกหนักๆเนี่ยแคสซีจะไม่คดไม่งอไม่เบี้ยวนะครับก็ถือว่าเป็นระบบปลอดภัยที่ Ford เนี่ยเขาออกแบบมาแล้วว่า อายุการใช้งานของแคสซีเนี่ยถ้าเราใช้งานไปนานๆจะไม่คดไม่งอไม่เบี้ยวนะครับเป็นเหยียบด้านข้างนะครับตอนนี้ลูกค้าก็สามารถขึ้นเหยียบของตัวฝากระบะได้นะครับ ไฟท้ายของเราเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะ Stormtrak ขับสองขับสี่เป็นแบบ Full แอล อี ดี เหมือนเลขสามนะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นแบบ Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ครอบไฟท้ายให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ Blind Spot Radar ในการ จุดเตือนมุมอับของตัวรถนั่นเองนะครับ ด้านท้ายกันชนครับเป็นกันชนท้ายของ Hamer รุ่น Nova Series นะครับมีห่วงแดงโอเมก้าสองห่วงให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงนะครับรัดของได้แบบนี้นะครับมีการรับประกันของตัวสแกน คิว อาร์ Code ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code รับประกันของสินค้าของ กันชนเหล็กของ Hamer ได้นะครับคือเรียกว่ามีการรับประกันนะครับลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่าเราติดไปแล้วเนี่ยมีการเคลมมีการรับประกันให้ลูกค้านะครับ ด้านข้างก็ใส่คำว่าอะคริลิกว่าเป็นคำว่า Stormtrak สีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็โลโก้ Ford เป็นสีดำนะครับมีกล้องถอยหลังให้ด้วยกรณีถ้าเราถอยหลังภาพจะไปออกที่จอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วภายในห้องโดยสารนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า สี่คูณสี่ นะครับเป็นอะคริลิกสีดำแบบนี้ก็ถือว่าบ่งบอกว่ารถเราเนี่ยเป็นตัวขับสี่สำหรับรุ่น Stormtrak ของเรานะครับ ทีนี้ฝาปิดท้ายนะครับเป็นแบบ Easy Lift กรณีถ้าลูกค้าจะเปิดฝากระบะท้ายนะครับก็จะเป็นแบบฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ คุณผู้หญิงสามารถเปิดได้นะครับเพราะว่ามีน้ำหนักเบานะครับเราสามารถเปิดมือเดียว ก็สามารถเปิดปิดกระบะได้นะครับและที่สำคัญคันนี้เราใส่เป็น roller lid ไฟฟ้ามาจากโรงงานเลยนะครับ roller lid ไฟฟ้าเนี่ยจะเพิ่มราคาอีก ห้าหมื่น บาทนะครับเป็น roller lid ฝาท้ายแบบไฟฟ้าถ้าลูกค้าจะใช้งาน roller lid ไฟฟ้าเนี่ยก็จะจะปิดก็กดปุ่มตัวนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับ roller lid ไฟฟ้าตัวนี้ ก็จะปิด สุดถึงขอบกระบะเลยนะครับลูกค้าก็สามารถเก็บของได้นะครับเก็บของมีค่าได้นะพอเราปิดกระบะปุ๊บเนี่ยล็อกรถเนี่ยฝาท้ายเนี่ยก็จะล็อกกับประตูรถเหมือน center lock เลยนะครับลูกค้าก็สามารถเก็บของได้เยอะ เวลาเราไปแคมปิ้งปิกนิกเดินป่าเดินเขาเนี่ยลูกค้าก็สามารถเก็บของได้ครับเก็บของมีค่าก็ได้ด้วยนะตัวนี้นะครับ กรณีถ้าเราจะเปิดนะครับเราก็แค่กดค้างไว้นะครับฝาท้ายก็จะเลื่อนไปสุดเลยนะครับ เป็นแบบ roller lid แบบไฟฟ้านะครับอันนี้มาจากโรงงานฟอร์ดเลยนะครับเพิ่มราคาอีกแค่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ช่องไฟ สิบสอง โวลต์นะครับตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถต่อปลั๊ก เพิ่มได้เลยนะครับแล้วก็ช่องไฟ สองร้อยสามสิบ หรือปลั๊กสามตานะครับกรณีถ้าเราไปแคมปิ้งปิกนิกท่องเที่ยวออฟโรดเนี่ยไปกางเต็นท์นะครับลูกค้าก็สามารถใช้ช่องไฟตัวนี้ได้นะครับก็เป็นช่องไฟเสริมในการใช้งานทั่วไปนะครับ เราก็ปิดแบบ roller ไฟฟ้าเลยแบบนี้นะครับ ถือว่าใช้งานได้แบบ หลากหลายนะครับนี่ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ พอเราปิดฝากระบะปุ๊บเนี่ย เราล็อกรถ อ่ะตัวนี้ฝาท้ายก็เปิดไม่ได้แล้วเป็นการล็อกแบบ ไฟฟ้าเลยแบบนี้นะครับทีนี้เรามาดูภายในฝั่ง Stormtrak ขับสี่ของเรานะว่าภายในเขาเป็นแบบไหนกันนะครับ ในส่วนภายในนะเบาะของตัวรุ่น Stormtrak เนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินตะเข็บได้เป็นสีแดงแบบนี้นะครับก็เท่ๆแบบนี้นะครับของตัวได้ของตัว Stormtrak นะครับภายในสีดำทั้งหมดนะครับเป็นก็เรียกว่าเป็นตัวสปอร์ตนะครับมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นมีช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังสองช่องเลยแบบนี้นะครับลูกค้าสามารถใช้ ยู เอส บี ไดรฟ์ ซี ได้แล้วก็ช่องไฟสองร้อยสามสิบก็สามารถใช้งานได้นะในการปลั๊ก ต่อปลั๊กสามตานะครับตัวนี้รองรับเครื่องใช้ว่าได้สี่ร้อยวัตต์เลยนะครับลูกค้าก็สามารถชาร์จแบตมือถือได้ชาร์จแบตโน้ตบุ๊กได้ไม่เกินสี่ร้อยวัตต์นะครับ ก็ถือว่ารุ่น Stormtrak ขับสี่ของเราเนี่ยเป็นรุ่นที่เน้นการใช้งานได้หลากหลายนะสำหรับตัวขับสี่คันนี้นะครับ ฝั่งคนขับนะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างของรุ่น Stormtrak เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าเลยนะครับอ่าเราจะเดินหน้า ถอยหลังได้นะครับแล้วก็ปรับเอนเบาะได้แบบนี้นะครับแล้วก็เวลาเราขับรถเดินทางไกลนะครับเรากลัวเราเมื่อยหลังใช่ไหมเราก็สามารถปรับตัวนี้มาให้เราดุลหลังเราไว้ เราก็จะมีการที่ขับขี่รถทางไกลแบบระยะยาวเนี่ยก็จะไม่เมื่อยหลังนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ ประตูฝั่งคนขับมีอะไรบ้างนะครับก็มีการปรับพับกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับปรับพับเลนกระจกไฟฟ้าอยู่ฝั่งคนขับทั้งหมดนะครับปุ่มปลดล็อกประตูแล้วก็ล็อกประตูกรณีถ้าลูกค้าเติมน้ำมันรถนะครับก็ต้องปลดล็อกประตูก่อนนะครับ ฝาถังจึงจะดึงสลักออกมาได้นั่นเองนะครับ แล้วก็การปรับไฟเรือนไมล์หน้าจอนะครับของตัวรถก็จะเป็นแบบออโต้นะอันนี้ตอนนี้ถ้าลูกค้าสตาร์ทรถทุกครั้งนะไฟก็จะมาอยู่ตำแหน่งของตัว A คือออโต้กลางวันดับกลางคืนเปิดนั่นเองนะครับการปรับไฟเรือนไมล์หน้าจอก็จะเป็นแบบ ลูกค้าสามารถปรับเพิ่มลดแสงได้นะครับการเปิดปิดไฟตัดหมอก ลูกค้าก็สามารถกดได้นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับว่าพวงมาลัยไฟฟ้าสี่ทิศทางของเราเนี่ยมีการปรับเซตค่าอะไรกันบ้างนะครับจะมีสลักอยู่ใต้พวงมาลัยลูกค้าก็สามารถยืดเข้ายืดออกได้แบบนี้นะครับแล้วก็ปรับขึ้นลงได้แบบนี้ตามที่ลูกค้าถนัดเลยนะครับถนัดปุ๊บเราก็ล็อกไปเลยในการปรับเซตของตัวพวงมาลัยไฟฟ้าของเรานั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าตัวพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยมีการใช้งานอะไรกันบ้าง ในส่วนของฝั่งพวงมาลัยของตัว Stormtrak ขับสี่ของเรานะด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นการเซตค่าหน้าจอ ฝั่งคนขับทั้งหมดเลยนะครับมีอะไรบ้างนะครับเซตค่าหน้าจอกดสามขีดเข้าไปนะครับหน้าจอเขาจะแสดงผลให้เราได้การเซตค่านะมีไมวิวนะครับเดินทางน้ำมันออฟโรดการลากจูงนะครับแล้วก็ตำแหน่งของโทรศัพท์เสียงนะครับการตั้งค่ามีอะไรบ้างการตั้งค่าก็มีการตั้งค่าของตัวกำหนดค่ามาตรวัด แล้วก็มาตรวัดความเร็วรองนะครับลูกค้าก็เซตค่าต่างๆได้นะครับ โหมดซ่อมบำรุงรถยนต์ก็จะเป็นการเช็คของสถานะของน้ำมันเครื่องนะครับ ข้อมูลเครื่องยนต์มีอะไรบ้างครับ ก็มีการวัดค่าของคุณภาพของน้ำมันเครื่องกรณีถ้าลูกค้าขับรถไประยะหนึ่งแล้วนะครับเราดูว่าน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราต้องถ่ายเราก็สามารถเข้ามาที่โหมดข้อมูลเครื่องยนต์ได้เลยนะครับเรียกว่าเราไม่ต้องมาเปิดฝากระโปรงดึงการวัดแล้วนะครับก็เป็นการเช็คของคุณภาพน้ำมันเครื่องแบบง่ายๆเลยคุณผู้หญิงก็สามารถเซตค่าได้นะครับตั้งค่าได้นะครับ ทีนี้พวงมาลัยด้านซ้ายเป็นการใช้งานของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับมี Lane Keeping นะครับตัวนี้จะทำความเร็ว หกสิบห้า ขึ้นไปนะครับระบบ Lane Keeping ก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับเป็นการเรียกว่าการลดออกนอกเลนนะครับ เรากดเข้าไปเนี่ยระบบของตัว Lane Keeping เนี่ยเขาจะปิดนะครับเปิดปิดได้เลยโดยการแค่กดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ limit ก็คือการจำกัดความเร็วนะครับลูกค้าจะจำกัดความเร็วเท่าไหร่ก็กดเข้าไปนะครับหน้าจอเขาจะแสดงผลว่าให้เราในการเซตความเร็วนะครับเราก็กดเซตบวกเข้าไปนะครับนี่ หรือกดค้างไว้เซตความเร็วเขาจะขึ้นเป็นหลักสิบให้เราเลย เราจะล็อกรถไว้ที่ ร้อยรถเราจะวิ่งได้แค่ร้อยเท่านั้นนะครับความเร็วไม่สามารถเกินไปกว่านี้แล้วเพราะว่าเราจำกัดความเร็วของรถไว้โดยการกด limit นั่นเองนะครับ แล้วทีนี้ระบบ Adaptive Cruise Control ใช้งานยังไงเรากดเข้าไปแล้วก็เซตความเร็วนะครับ รถของเราจะวิ่งความเร็วโดยอัตโนมัติโดยที่เราล็อกความเร็วไว้นะครับรถของเราเนี่ยจะวิ่งตามกับรถคันหน้าพอรถคันหน้าเขาหยุดรถเราก็หยุดตามนะครับรถคันหน้าออกตัวรถเราก็ออกตัวตามเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ทำงานร่วมกับระบบ Stop and Go นั่นเองนะครับถือว่าเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้ดีทีเดียวเลยนะครับแล้วก็เมื่อเราเปิดระบบของ Adaptive แล้วนะครับ ระบบกะระยะกับรถคันหน้าก็จะติดให้เราในการ เรียกว่าเป็นการตั้งความห่างกับรถคันหน้านะครับเราสามารถตั้งความห่างกับรถคันหน้าได้ถึงสี่ขีดเลยนะครับ อ่า สองขีด หนึ่งขีดอ่าสี่ขีดเลยนะครับความห่างกับรถข้างหน้าเนี่ยก็แสดงผลให้เราระยะห่างกับรถข้างหน้าถึงสี่ขีดนะครับ ทีนี้จอ คนขับ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับมีการวัดค่าอะไรกันบ้างนะครับด้านบนสี่ปุ่มเนี่ยก็จะเป็นการวัดค่าของความร้อนความเย็นของอุณหภูมิน้ำนะครับตำแหน่งของน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันในถังของรถว่าวิ่งกี่โลน้ำมันถึงจะถึงศูนย์นะครับ เลขไมล์แบบดิจิตอลอยู่ฝั่งขวาทั้งหมดเลยนะครับเมื่อเราขับที่ความเร็วเท่าไหร่ตัวเลขแบบดิจิตอลเนี่ยก็แสดงเป็นตัวเลขให้เรารู้ว่ารถน่ะเราวิ่งอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ด้านซ้ายสุดก็จะเป็นการบอกตำแหน่งของเกียร์นะครับ พี อาร์ เอ็น ดี เอ็ม เราเข้าเกียร์ไหนอยู่ไฟสีเหลืองก็จะแสดงตรงตำแหน่งเกียร์นั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นการวัดค่าของตัวหน้าจอเนี่ยฝั่งคนขับเนี่ย สิบสองจุดสี่ นิ้วเลยนะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของจอ Sync โฟร์ เอ นะครับเป็นจอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ มีระบบแอปพลิเคชันต่างๆก็คือวิทยุรายการโทรศัพท์การต่อบลูทูธคือสื่อนะครับแล้วก็ Apple CarPlay Android Auto เมื่อเราเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์นะครับระบบ Apple CarPlay Android Auto ก็จะลิงก์กับจอโดยอัตโนมัติเลยนะครับถือว่าเป็นการเล่นแบบแอปพลิเคชันต่างๆผ่านระบบบลูทูธแบบไร้สายได้เลยนะครับ ทีนี้การตั้งค่ามีอะไรบ้างนะครับการตั้งค่าของจอมีอะไรบ้างรายการโทรศัพท์นะครับระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับระบบรถยนต์ทั่วไปการเชื่อมต่อการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับระบบสั่งงานของ Ford แล้วก็หรือโหมด Wireless ต่างๆเนี่ยลูกค้าสามารถตั้งค่าได้จากการตั้งค่าจอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วเลยนะครับระบบ Auto Hold ก็คือเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินะครับ ทีนี้เราจะดูกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะครับลงกดไปที่กล้องนะครับ หน้าจอก็แสดงผลรอบคันในการวัดค่าของตัวกล้องสามร้อยสิบองศานะครับเราจะซูมด้านหน้าเข้าไปนะครับ ซูมด้านซ้าย ลูกค้าก็สามารถคลิกได้เลยว่าจะซูมด้านไหนหน้าด้านข้างด้านท้ายนะครับก็ซูมได้รอบคันเลยในการใช้งานของตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ ทีนี้ปรับแอร์แบบ auto นะครับซ้ายเท่าไหร่นะครับลูกค้าก็สามารถสัมผัสที่จอได้เลยขวาเท่าไหร่ก็เลือกเป็นอุณหภูมิความเย็นได้นะครับเป็นแบบสัมผัสเลยนะครับแบบนี้ ด้านล่างก็จะเป็นการเซตค่าแบบ manual นะครับเราสามารถหมุนที่เป็นตัวปุ่ม manual ได้นะครับด้านซ้ายแล้วก็ขวานะครับ เพิ่มแรงลมนะครับตัวนี้ไล่ฝ้าแม็กแม็ก เอ ซี การกลิ่นเข้ารถแล้วก็ไฟฉุกเฉินอยู่คอนโซลด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จ wireless นะครับตัวนี้อยู่ด้านล่างทั้งหมด ยู เอส บี ไดรฟ์ ซี นะครับลูกค้าก็สามารถชาร์จแบตแบบมือถือได้นะครับ ทีนี้ไฮไลท์ไฮไลท์สำคัญของตัว Stormtrak เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เกียร์ไฟฟ้า e-shifter แบบ สิบ speed นะครับมีเกียร์ manual ลูกค้าสามารถกดที่ manual หรือตัว M ตัวนี้นะครับสามารถ change เป็น select shift ได้ สิบ speed เลยนะครับบวกลบที่หกเกียร์ได้แบบสิบ speed เลยในการใช้งานของตัวเกียร์ไฟฟ้า e-shifter ของเรานะครับถือว่าเป็นระบบ เกียร์ไฟฟ้า e-shifter เนี่ยก็จะมีเฉพาะตัวที่เป็น Stormtrak ขับสอง Stormtrak ขับสี่ หรือว่า Raptor นะครับจะเป็นเกียร์ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ เบรกมือไฟฟ้าคอนโซลกลางนะครับ การปรับโหมดการขับขี่ออฟโรดมีอะไรบ้างครับ เมื่อเรากดปรับโหมดออฟโรดเข้าไปคอนโซลกลางนะครับ หน้าจอก็จะแสดงผลเป็นตำแหน่งของออฟโรด ออฟโรดก็จะมี เอช ดี ซี นะครับ ลงเขาแบบอัตโนมัติ แล้วก็ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าจะทำงานโดยอัตโนมัติเลย เมื่อเราขับทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อในการขับขี่บนออฟโรดนั่นเองนะครับ หน้าจอก็แสดงผลการขับขี่แบบออฟโรดเป็นการทำงานของเส้นปะนะครับ แล้วก็เส้นขีดยาว เส้นขีดยาวก็คือ body รถที่วิ่งผ่านนะครับ เส้นปะก็คือล้อของยางที่จะขับผ่านกับเส้นทางที่เป็นออฟโรดนะครับ ทีนี้ระบบของตัวถอยจอดอัตโนมัตินะครับ เมื่อเรากดปุ่ม P เข้าไปเนี่ย ระบบรถเนี่ยก็จะแสดงให้เราว่าเราจะจอดเทียบข้างหรือเข้าซองนะครับ นี่เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ระบบก็จะให้เราทำงานของตัวระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับ มีเทียบข้างแล้วก็เข้าซองได้นะครับ ลูกค้าก็กดตัว P ค้างไว้ในการใช้งานของตัวจอดแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ระบบ Traction Control นะครับอยู่คอนโซลด้านกลางเป็นระบบที่เรียกว่าป้องกันรถออกตัวล้อฟรีจะทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อรถสตาร์ทรถทุกครั้งนะครับ ทีนี้การปรับโหมดออฟโรดถึง หก โหมดนะครับ เมื่อเราหมุนไปทางซ้ายนะครับ ระบบหน้าจอเขาก็จะปรับให้เราเป็นการปรับโหมดออฟโรดนะครับถึง หก โหมดเลยนะครับ มีโหมดแรกก็คือปกติ โหมดที่ สอง ประหยัดนะครับ Eco โหมดที่ สาม ลากพ่วงนะครับ โหมดที่ สี่ คือถนนลื่น โหมดที่ ห้า คือโคลนร่อง โหมดที่ หก ก็คือทรายนั่นเองนะครับ ลูกค้าก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง หก โหมดเลยนะครับ เมื่อเราปรับมาที่โหมดออฟโรดสี่คูณสี่ รถก็จะปรับเป็นขับ สี่ โดยอัตโนมัติ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าก็จะทำงานโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เมื่อเราจะปรับไปที่โหมดขับ สอง เราแค่หมุนไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็หมุนซ้ายไปเรื่อยๆ จนถึงโหมด ปกติก็คือเป็นการขับขี่แบบปกติคือเป็นการขับขี่แบบสี่คูณสองนั่นเองนะครับ มีปุ่มอะไรบ้างนะครับ มี two high four high และ four low เมื่อเราใช้งานของตัว four low เราต้องกด ซี แอล แล้วก็เข้ามาที่เกียร์ว่างนะครับ เมื่อเรากดที่ four low ปุ๊บเนี่ยหน้าจอก็จะแสดงให้เราเข้าที่เกียร์ N หรือเกียร์ว่างนะครับ ระบบ four low ถึงจะใช้งานได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการขึ้นทางชันแบบอัตโนมัติเลยนะครับ เราก็แค่คอยเหยียบคันเร่งนะครับ รถก็จะขึ้นทางชันโดยอัตโนมัติให้เรานะครับ ถือว่ารอบคันของตัว Stormtrak ขับ สี่ ของเราเนี่ยก็ถือว่าสวยงามนะ เป็นรถเรียกว่าตัวท็อปสุดแล้วสำหรับตัวขับ สี่ ของรุ่น Stormtrak ของเรานะครับ ตัวคอนโซลกลางเนี่ยก็จะมีคำว่า Stormtrak เป็นสีแดงนะ แล้วก็เดินด้ายตะเข็บเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็มีช่องใส่ของด้านหน้าให้ด้วย เล็กๆน้อยๆได้นะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีไฟเปิดปิด ห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ตัดแสงแบบอัตโนมัติของตัวกระจกมองหลังนั่นเองนะครับ ด้านบนก็เป็นสีดำทั้งหมด เป็นรถเรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดสำหรับตัวขับ สี่ ของเราเลยสำหรับรุ่น Stormtrak นะครับ ก็ถือว่าเน้นการใช้งานเน้นการออปชั่นนะครับลูกค้าก็สามารถใช้งานได้หลากหลายเลยนะสำหรับตัว Stormtrak ขับ สี่ ของเรานะครับ สำหรับพี่เบทุกท่านนะครับสนใจอยากทราบรายละเอียดแคมเปญโปรโมชั่นของรุ่น Stormtrak ขับ สี่ ของเราคันนี้นะครับราคารถ หนึ่งล้านสามแส เก้าหมื่นเก้าพัน อีกรุ่นจะเป็นรุ่นขับสองนะครับราคารถ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน ลูกค้าก็สามารถเลือกเกรดได้ว่าจะเอาขับสองหรือว่าขับสี่นั่นเองนะครับทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับจองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเจอหน้ากันวันรับรถสำหรับเซลล์และลูกค้านะครับผมจะขับรถส่งถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีรถ Stormtrak ขับสี่ให้พี่เพจได้ดูกันได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก่อนจบก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ฟอร์ด แอปเปิ้ล ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ